อ่ะ พี่มิกพูดถึงเซ็นทรัลเซ็นทรัลชิดลม renovate เป็นยังไงบ้าง
ครับผมเซ็นทรัลชิดลมนะฮะก็ผมเริ่มเลยนะ
เริ่มเลย
ครับก็มีโอกาสได้มาก่อนหน้านี้ครับผมก็โอเคเลยฮะคือมันมันว้าวตั้งแต่เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วผมว่า location เขาจัดเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบช้อปปิ้งง่าย ซื้อของง่ายแล้วก็ของกินก็หาง่ายครับผม
จริงๆเราถ้าเรามาเราชอบชั้นไหน
ผมนะฮะผมได้ไปอาหาร อาหารกับน่าจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าครับ
เออมันมันมันมีเสน่ห์ยังไงมันแตกต่างจากที่อื่นยังไง
ผมว่าเอ่อเลือกเลือกง่ายนะครับผมซื้อง่ายอาหารก็เยอะนะครับผม
ตลอดเวลาที่ผ่านมา
ก็น่าเดินผมว่าน่าเดินฮะเราครบรอบห้าสิบปีด้วยครับ
อ่าเป็นไงบ้างรีสอร์ทเราหน้าหนาวคิวแน่นถึงขนาดไหน
ตอนนี้เดี๋ยวใกล้จะเปิดแล้วฮะเดี๋ยวเปิดให้แบบถ่ายรูปกันแล้วก็มีเข้าไปตัดผักกันด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะมันยังติดตรงไหนอยู่ครับ
อ่า
ก็ติดที่เราเนี่ยแหละฮะ
ติดยังไง
ทำไมอ่ะ
อยากอยู่ด้วยตอนที่เปิด
อ๋อ
อ่ะเราไปไหนอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็แบบเดี๋ยวเคลียร์งานกรุงเทพให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะแบบไปเปิดแล้วก็อยู่ที่นู่น
ก็คือวันเปิดขึ้นอยู่กับคิวเราว่าง ถูกปะ
<laughs> อยากให้เปิดพร้อมกันกับตอนที่เราอยู่ด้วย
อ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อไม่ต้องดูเลิกษ์
ไม่ต้องดูฮะไม่ต้องดูฮะคือแบบชิวๆครับ วันไหนเราอยู่แล้วเปิดแล้วนะแล้วโอเคทุกคนก็มาได้
ตอนนี้ความสมบูรณ์มันประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าใกล้แล้วแหละครับน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ
มันเหลืออะไรบ้าง
คิดว่าเมื่อไหร่คะที่จะเปิดแบบเต็มรูปแบบได้
เต็มรูปแบบเหรอฮะเอ่อตอนนี้ที่จะเปิดตอนปีใหม่นะอาจจะเป็นเปิดแค่แบบ โอเคเข้าไปตัดผักถ่ายรูปอะไรกันแต่ว่าเต็มรูปเต็มรูปแบบอาจจะเป็นเรื่องของอาจจะเป็นปีหน้าอะไรเงี้ยอาจจะทำเป็นแบบที่พักเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ
อืมแต่อย่างสิ่งที่เราเจอก่อนหน้านี้ทั้งเรื่องสายไฟนู่นนี่มันโอเคมันเคลียร์ยังหรือว่ามันยังมีความกังวลอยู่
ใช่ฮะ ตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยหมดแล้วครับใช่ฮะแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วแหละครับหลังจากนี้ใช่ฮะน่าจะเคลียร์หมดแล้ว
ชัวร์ใช่ไหมว่าเขาจะไม่กล้าเข้ามาพื้นที่พื้นที่เราอีก
เออเออมันมี
หลังจากที่มีข่าวขนาดนั้นเขาน่าจะไม่กล้าแล้วแหละ
จริงเหรอ
แต่หลายคนก็จะห่วงเรื่องแบบความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตอนนี้เราก็ติดกล้องเพิ่มแล้วก็มีคนดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับตอนนี้ใช่ครับ
ความ
ปลอดภัยรับรองเข้าไปปลอดภัยแน่นอนนะ
แสดงว่าเปิดไม่ทัน ปีเดือนนี้แน่
เดี๋ยวเปิดอาจจะเป็นเนี่ยครับเร็วๆนี้ไม่แน่ ไม่แน่นะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จริงๆมึงก็อยากเปิดเลยไปถึงคุณก็อยากเปิดเลยเหรอ
อยากเปิดเปิดเลย
ใช่ก็จะกำลังดูว่าถ้าสมมติเราไปเขาใหญ่
เออ
เมื่อไหร่ที่แบบสักสองสามวันจัดของอะไรพร้อมแล้วปุ๊บก็สามารถเปิดได้เลยฮะ
เดี๋ยวนะ
แป๊บนึงลูกค้ามันจะเตรียมตัวยังไงวะ
เฮ้ยเราเปิดรีสอร์ทเลย เฮ้ยเราเปิดรีสอร์ท
จริงจริงนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดแล้วเราก็จะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกอีกทีนึงแล้วก็โอเคเราพร้อมโปรโมทอะไรเงี้ย
ไม่แต่ที่ผ่านมาเรา test ระบบมานานมากเลยนะ
ที่ผ่านมามันยังไม่พร้อม
อ๋อ
ซัดทีเดียวใช่ฮะอยากให้มันแบบว่า perfect ไม่มีอะไรผิดพลาดครับ
อ่าปากอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ครับก็ฝากนะฮะชื่อว่า Mick Mountain นะครับผมแบบพิมพ์เข้าไปก็สามารถเจอได้เลยนะครับผมแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับทอสคาน่าครับไม่ไกลครับ
อ่าครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมี
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ